Surah Nooh.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
แท้จริง เราได้ส่งนูห์ไปยังหมู่ชนของเขา โดยบัญชาว่า เจ้าจงกล่าวตักเตือนหมู่ชนของเจ้า ก่อนที่การลงโทษอันเจ็บปวด จะมาถึงพวกเขา
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
เขากล่าวว่า โอ้หมู่ชนของฉันเอ๋ย แท้จริง ฉันคือผู้ตักเตือนอันชัดแจ้งของพวกท่าน
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
พวกท่านจงเคารพภักดีอัลลอฮ์เถิด และจงยำเกรงพระองค์ และจงเชื่อฟังปฏิบัติตามฉัน
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
พระองค์จะทรงอภัยโทษให้แก่พวกท่าน ในความผิดของพวกท่าน และจะทรงผ่อนผันพวกท่าน จนกระทั่งถึงวาระที่ถูกกำหนดไว้ แท้จริง วาระของอัลลอฮ์นั้น เมื่อมาถึงแล้ว มันจะไม่ยืดเวลาต่อไปอีก หากพวกท่านได้รู้
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
เขากล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ แท้จริง ข้าพระองค์ได้เรียกร้องเชิญชวนหมู่ชนของข้าพระองค์ ทั้งกลางคืนและกลางวัน
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
แต่การเรียกร้องเชิญชวนของข้าพระองค์ ไม่ได้เพิ่มพูนสิ่งใดแก่เขา นอกจากการหลบหนี
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
แต่แท้จริง ทุกครั้งที่ข้าพระองค์เรียกร้องเชิญชวนพวกเขา เพื่อที่พระองค์ท่านจะได้อภัยโทษให้แก่พวกเขา พวกเขาก็เอานิ้วมืออุดรูหูของพวกเขา และเอาเสื้อผ้าของพวกเขาคลุมโปง และพวกเขายังดื้อรั้น และหยิ่งยโสด้วยความจองหอง
ثم إني دعوتهم جهارا.
ครั้นแล้วข้าพระองค์ได้เรียกร้องเชิญชวนพวกเขาอย่างเปิดเผย
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
แล้วข้าพระองค์ก็ได้ประกาศแก่พวกเขาอย่างเปิดเผย อีกทั้งข้าพระองค์ยังได้บอกกล่าวแก่พวกเขาอย่างลับๆอีกด้วย
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
ข้าพระองค์ได้กล่าวว่า พวกท่านจงขออภัยโทษต่อพระเจ้าของพวกท่านเถิด เพราะแท้จริง พระองค์เป็นผู้ทรงอภัยโทษอย่างแท้จริง
يرسل السماء عليكم مدرارا.
พระองค์จะส่งหลั่งน้ำฝนอย่างมากมายแก่พวกท่าน
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
และพระองค์จะทรงเพิ่มพูนทรัพย์สินและลูกหลานแก่พวกท่าน และจะทรงทำให้มีสวนมากหลายแก่พวกท่าน และจะทรงทำให้มีลำน้ำมากหลายแก่พวกท่าน
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
ทำไมพวกท่านจึงไม่สำนึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์
وقد خلقكم أطوارا.
และโดยแน่นอนพระองค์ทรงสร้างพวกท่านตามลำดับขั้นตอน
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
พวกเจ้าไม่เห็นดอกหรือว่าอัลลอฮ์ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งเจ็ดเป็นชั้นๆอย่างไร
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
และทรงทำให้ดวงจันทร์ในชั้นฟ้าเหล่านั้นมีแสงสว่าง และทรงทำให้ดวงอาทิตย์มีแสงจ้า
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
และอัลลอฮ์ทรงบังเกิดพวกท่านจากแผ่นดินเช่นพืชผัก
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
แล้วจะส่งให้พวกท่านกลับคืนสู่ในแผ่นดิน และจะส่งให้พวกท่านออกมาอีกเพื่อคืนชีพ
والله جعل لكم الأرض بساطا.
และอัลลอฮ์ทรงทำให้แผ่นดินนี้ราบเรียบกว้างใหญ่สำหรับพวกท่าน
لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
เพื่อพวกท่านจะได้สัญจรไปมาตามพื้นที่โล่งกว้างนั้น
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
นูฮ์ได้กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ แท้จริงพวกเขาได้ฝ่าฝืนข้าพระองค์ และเชื่อฟังผู้ที่ทรัพย์สินของเขา และลูกหลานของเขา ไม่ได้เพิ่มพูนอันใดแก่เขา นอกจากการขาดทุน
ومكروا مكرا كبارا.
และพวกเขาได้วางแผนร้ายอันยิ่งใหญ่
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
และพวกเขาได้กล่าวว่า พวกท่านอย่าได้ทอดทิ้งพระเจ้าทั้งหลายของพวกท่านเป็นอันขาด พวกท่านอย่าได้ทอดทิ้งวัดและสุวะและยะกูสและยะอูกและนัสเป็นอันขาด
وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
และโดยแน่นอน พวกเขาได้ทำให้หมู่ชนจำนวนมากหลงผิด ดังนั้นขอพระองค์อย่าได้เพิ่มอันใดแก่พวกอธรรมเหล่านั้น นอกจากการหลงผิดเท่านั้น
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
อันเนื่องมาจากความผิดมากหลายของพวกเขา พวกเขาจึงถูกจมน้ำตาย และจะถูกให้เข้าอยู่ในไฟนรก ดังนั้นพวกเขาจะไม่ได้พบผู้ช่วยเหลือสำหรับพวกเขาอื่นจากอัลลอฮ์
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
และนูฮ์ได้กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงอย่าปล่อยให้พวกปฏิเสธศรัทธาหลงเหลืออยู่ในแผ่นดินนี้เลย
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
เพราะแท้จริง หากพระองค์ทรงปล่อยให้พวกเขาหลงเหลืออยู่ พวกเขาก็จะทำให้ปวงบ่าวของพระองค์หลงผิด และพวกเขานั้นจะให้กำเนิดแต่พวกเลวทราม พวกปฏิเสธศรัทธาเท่านั้น
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงอภัยโทษให้แก่ข้าพระองค์ และพ่อแม่ของข้าพระองค์ และผู้ที่เข้ามาในบ้านของข้าพระองค์ที่เป็นผู้ศรัทธา และบรรดาผู้ศรัทธาชายและบรรดาผู้ศรัทธาหญิง และพระองค์อย่าได้เพิ่มอันใดแก่พวกอธรรมเหล่านั้น นอกจากความพินาศหายนะเท่านั้น